อำเภอภูเรือ ขอนำเสนอรายการ รอบรั้ว พช. กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเรือ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย สำหรับวันนี้เสนอตอน ใส่ใจด้วยรัก ปลูกผักแบ่งปัน สานฝันสตรีภูเรือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลัยชอบไล่ วันนี้จะพาท่านมารับชมกิจกรรมดีๆของสตรีอำเภอภูเรือของเราค่ะ คือกิจกรรมใส่ใจด้วยรักปลูกผักแบ่งปัน สานฝันสตรีอำเภอภูเรือ เชิญท่านรับชมได้แล้วค่ะ
การดำเนินงานโครงการใส่ใจด้วยรัก ปลูกผักแบ่งปัน สร้างฝันสตรีภูเรือ เป็นการดำเนินงานของคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอภูเรือ ที่มีความตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ขยายวงกว้างส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งผลให้ลูกจ้างแรงงานจำนวนมาก ต้องเผชิญกับสถานการณ์การว่างงาน หลายคนต้องตัดสินใจกลับสู่ภูมิลำเนา ขณะเดียวกันผู้คนต่างพากันกักตุนอาหาร ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภคต่างๆ ซึ่งหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ อาจนำไปสู่สภาวะขาดแคลนอาหารได้ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการขาดแคลนอาหารที่อาจจะเกิดขึ้น และเป็นการส่งเสริมบทบาทสตรีในการดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวภายใต้ภาวะวิกฤต และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอภูเรือ จึงเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการดำเนินโครงการใส่ใจด้วยรัก ปลูกผักแบ่งปัน สร้างฝันสตรีภูเรือ ในการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าว ได้รับเกียรติจากนางสาวภูมิรินทร์ คงเพียรธรรม นายอำเภอภูเรือ นางสาววลีพันธ์ ยกเลี้ยน พัฒนาการอำเภอภูเรือ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ตลอดจนกลุ่มองค์กรสตรีต่างๆของอำเภอภูเรือ ร่วมกันดำเนินกิจกรรมในการปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยได้รับสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอภูเรือ ในการให้ความรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์พืช และการปลูกพืช การบำรุงพืช การบำรุงดิน ทั้งนี้ในการดำเนินการดังกล่าว เป็นการบูรณาการภายใต้ความร่วมมือในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อันจะนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ของชาวอำเภอภูเรือต่อไป
ณสถานที่ตรงนี้นะคะเป็นลานที่ว่างสร้างอาหารของอำเภอภูเรือของเรานะคะ ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอภูเรือนะคะ มาร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหาร